โอเคครับ สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง BallKer นะวันนี้เรามาอยู่กันในเกม ARK Survival EP ที่ 1 นะครับทุกคน วันนี้นะครับ เราก็จะมาเอาชีวิตรอดในเกม ARK กันบ้างนะครับทุกคนเอาชีวิตรอดจริงมาเยอะละเราขอเอาชีวิตรอดในเกมบ้างละกัน มาเดี๋ยวผมจะข้ามฟากไปฝั่งนู้นเลยละกันนะครับ เดี๋ยว ทำไมมันตายอ่ะคุณดู เดี๋ยวภาพโคตรกากเลยทุกคน ภาพกากมากเลยตอนนี้เราต้องไปหาที่ทำเลสร้างบ้านก่อนเนาะ ไดโนเสาร์ภาพกากก็ต้องขอโทษด้วยนะครับภาพมันกากก็ต้องขอโทษด้วยนะทุกคน ไปเดี๋ยวเราขึ้นไปหาทำเลก่อนนี่เก็บขี้ไปก่อนแล้วกัน เราสามารถเก็บได้ไหม โอเคเก็บได้นะ level up แล้วนะครับตอนนี้เราขอ up ไป เดินทีนึงหัวสั่นเลยนะมึงอะ โอ้ กระเป๋าจะเต็มอีกแล้ว เราจะขึ้นไปทำบ้านแบบ พักชั่วคู่ชั่วคราว
Okay.
ชั่วคู่ชั่วคราวนะครับสำหรับบ้านเราเนาะ ให้เก็บฟักทองไปก่อน ไป ผมบอกนะว่าผมเล่นเกมอาร์คครั้งแรกเนี่ยผมยังไม่ค่อยรู้เรื่องนะผมเลยต้องปรับเป็นภาษาไทย
Okay.
ก็ไม่รู้เรื่องเนาะเล่นไม่เป็นนะ คนตัดต่อเฮ้ยเราเจอ อุ้ยต่อยทีเดียวตายเลยเหรอ ฮัลโหล กินปะอุ้ยกินด้วย สวยดิ หมัดกูแรงชิบหายเลย อุ้ยมันตายเลย พี่คิดว่ามันยังไม่ตาย มันตายเลยเหรอ กูตายแล้วหมัดกูแรงเกิน <laughs> หมัดโคตรแรงเลยต่อยทีเดียวตายเลยเซฟ เฮ้ย อุ้ยแล้วเราต่อยสองทีตายเลยเหรอวะ เฮ้ย อุ้ยสลบ เฮ้ยมันสลบทุกคน อุ้ยมันสลบมันสลบ มันกินพืชหรอมันน่าจะกินเบอร์รี่ปะ เฮ้ยเฮ้ย สมศรีสมศรีต้องมา สมศรี สมศรีลูกพ่อขี่ยังไงอ่ะ มันใส่อานไม่ได้อ่ะ มันอานมันใช้มันอานอันไหนอ่ะ ใส่อานไม่ได้เราก็ เราไม่มีอานมันเว้ยทุกคน แล้วเราจะรู้ได้ไงครับว่าอานมันอันไหนอ่ะ ไม่รู้ก็เอาไว้ก่อนแล้วกัน วิธีเดี๋ยวเรา ขออนุญาต เก็บของไว้ก่อนนะฝากของไว้หน่อยนะไอ้หนุ่ม เดี๋ยวเราฝากของไว้ขี้แตกว่ะของเรา ไปเดี๋ยวเรา ไปหาทำเลสร้างบ้านกันดีกว่าครับขอโทษครับ ตามพี่ไม้น้อง เราต่อยมาสองที อุ้ยตัวนี้สวยนะ เฮ้ยเราต้องจับมันมาทำอุ้ยสวยสวยสวยอยู่ อุ้ยทีเดียวเลยเหรอไอบอลตึงเกิน เป็นไงล่ะทุกคนไม่ได้ลงมอสนะ เฮ้ยมันกินด้วยมันกินด้วยทุกคนสมศักดิ์อันนี้สมศักดิ์ สมปองดีกว่าว่ะ สมปองต้องมาละ สมปองกูลุกละ สมปองลูกพ่อมานี่วัยรุ่นเมกา เอาติดกันแล้วไอ้หนุ่ม ไปไปไป เอาอีกสักตัวดีกว่าวะคุณดู โอ้โหหมัดเดียวไม่เดี๋ยวผมต้องออกไปตั้งค่าใหม่แล้วชิบหายหมัดเดียวมันเกินไป โถ โอเคมาทุกคนตอนนี้เราเข้ามาอยู่กันแล้วเดี๋ยวผมจะลอง ไป ตอนนี้เรามีไดโนเสาร์อยู่3ตัวเป็น พันธมิตร เดี๋ยว คือการขี่เนี่ยคือผมยังไม่รู้นะครับว่าการขี่เนี่ยมัน คือแม่งทำยังไงนะเดี๋ยวเราต้องดูชื่อมันแล้วเรา คือมันจะมีที่ขี่อยู่ใช่ปะเดี๋ยวเราลองพิมพ์ชื่อมันเนี่ย มันชื่อว่าอะไรอ่ะ
อ๋อ จำชื่อได้ แถมเจ็ก ก็ดี เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ ก่อนตัวอะไรอ่ะ
เราจะดูชื่อมันได้ยังไงวะ
กดเข้าไปกด E กด E
กด E นี่ไง
กด E ค้างไว้ น่ะแล้วมันมีชื่อ อ๋อบอมเปลี่ยนชื่อมาแล้ว ไม่ดังแล้วบอมเปลี่ยนชื่อแล้ว
เปลี่ยนชื่อมันแล้ว เราจะรู้ได้ไงวะ
รู้แต่เจ็ดนี่ดีนะ ดีมาเอฟเฟกต์ เดี๋ยวดิ เอา
จะแตกจะตายจะตาย
ใครจะตายมันไม่ตาย
เนี่ยมันสามารถใส่อาร์ตได้นะ แต่เราไม่รู้นะครับว่า
น้ำหนัก เชื่อเทป เออของ จะปิดด้วยนะ
เราไม่รู้ว่าน้ำหนักมันอะ อ๋อนี่ขอน้ำหนักของไดโนเสาร์เหรอ
หน่ะแล้วตัวนั้นบอลจับได้ไง ตัวที่อยู่กลาง
ต่อยทีเดียวตายเลย
ปรับใหม่ดิ
เออปรับแล้วปรับแล้ว
เอ้าไม่อัพจะปีกวะ
โอ้ยวิ่งโคตรไวอะเต็มถูกนะ
นั่นถูก ไม่จ้ามจะลงมากเลย
บอกเลยว่าได้หมดอะมาดิ
ให้มันลุยดิให้มันฟาร์มด้วยให้มันฟาร์มด้วย
มันสู้ปะ
มันอ๋อมันสั่งให้จูได้จะจำได้เหรอ
เอ้า แป๊บนึงนะ เสียหายยังให้กลุ่ม
เออให้
ออปชั่นสเปรย์ อันไหนวะ
เวลห้า อย่าปล่อยนะ
อันนี้ทำไงอ่ะ เปิดใช้ไอเทมจากเหยื่อ
เขาจำบุกได้
การเก็บไอเทมจากเหยื่อ
เก็บ
อ๋อ
มอส
แล้วมันแบบ รักษา อะไรเนี่ยเสียผลประโยชน์จากการ
ตาย
ตาย มันทำยังไงวะ เดี๋ยวแป๊บนึงนะมันน่าต้องมีดิสเปรย์
ครับอ้างเหรอ
เดี๋ยวเราหาวิธีการคราฟอานก่อนนะทุกคนในตอนที่เราต้องทำบ้านก่อน
<laughs>
เดี๋ยวเราต้องหาบ้านทำก่อนเนาะ ว่าเดี๋ยวพี่ไปทำ แบบ
ไม้เยอะมาก
เดี๋ยวเราจะเดินตามทางไปก่อนนะ
ไม้เยอะมาก
แต่ตอนนี้ เราต้องคราฟเว้ย เราต้องคราฟชุดก่อน เรา อันนี้ใช้อะไรนะใช้อันนี้ แล้วก็ใช้อันนี้ในถุงพี่จำได้ว่าพี่เอาไว้ไดโนเสาร์เต็มเลย
ร้อยเดียว
ไม่มีเลย
กด E เจก็ได้
มีเลยอ่ะ
เอาอีกตัวหนึ่งอ่ะ
ก็มี3ตัวเอง
มีพี่บอลไม่ครบเลย ทำไมไม่ตี
ด้วยไดโนเสาร์นี่มันไม่ใช่ไดโนเสาร์ที่เอาไว้ตี
ตีคนได้แต่ตีไม่แรง ไม่ตีคนก็นะ
เอ้า มึงไม่สู้วะ นี่ไงเจอแล้ว
อ๋อ เฮ้ยหน้าตา
เสียง เป็นไปตามระยะห่างจาก นี่ ปรับให้มันโจมตีให้หมด โจมตีให้หมดลูกพ่อ
แต่เจ๊เจ๊อะ เจ๊
เปิดลาดตระเวนด้วย เอา ดิเอาดิ
ลองต่อยจับ
บอกเลยมาเถอะมาเถอะ
อ๋อต้องตีแล้ว
เราต้องโดนตีปะ
เกือบการนะคิดอะ
เอ้า
มันหนีอะ
ไอพวกเวรเอ้ย โอ้มันคือมันอันนี้เสียงขู่ไว้เนี่ยเสียงเปลี่ยนไปตามระยะ
ปานกลางนะปานกลาง
อันไหนวะ เดี๋ยวมันต้องมีดิมันต้องเดี๋ยวผมต้องหานะ เสียงให้กลุ่มเสียงแก้ไขยัง
เนี่ย เฮ้ย
มันทำยังไงวะคุณดู เฮ้ยมันสู้ นี่ไงนี่ไงมึงมาดิ แน่เย่นี่ ก็มาดิครับน้องๆหนู มาเด็ก ไอ้กระจอกอย่ามาทำซ่าได้ป่ะขอร้องอย่ามาทำซ่าได้ป่ะ โทษทีครับพอดีลูกน้องพี่มันเยอะอะ3 คนน่ะเข้ามาดิเฮ้ย3 ตัว เอาดิเอาดิเอาดิ เฮ้ยกูจะแตกเซฟชิบหายละชิบหายละ สู้นะกูสู้นะเฮ้ยเฮ้ย น้องลูกน้องชิบหายละ เฮ้ยกูตาย พี่สลบ มีสลบมีสลบด้วยเหรอ กูสลบ ไอ้ห่าเหลือจะเชื่อ
เออบอก เบอรี่ขาวจะทำให้เราตื่น มองกดอะไรได้นะกดอีกเพื่ออะไรนะครับ ได้
น่าจะสลบเนี่ยใช่ปะ ดาวเฮ้ยแต่ไดโนเสาร์พอพี่โดนตีอะมันสู้แล้ว แต่มันตีไม่แรงว่ะ
ไม่เกิดเบอร์รี่ที่เขาจะให้เราตื่น แต่ค่าจะลดจะหาย ทำค่าตื่นเพิ่มได้
แต่ตอนนี้คือแบบ สลบ โอเคหายละ
ไปละ เออเอา
วิไดโนเสาร์โอเคไม่หายคิดว่าไดโนเสาร์หาย มานี่ มานี่ เดี๋ยว
เอาใจต้องพูดแบบนี้ได้
3 รุม 1ไม่ถือว่าลุม
เนี่ยนะเก็บใจพูดนะแต่ไม่รู้ว่าเก็บไหม เจ๊ เฮ้ยมีกบอยู่ตรงนี้มีกบ
กระตุกกระตุก
วันนี้มีกบ อยากต้ม
ไปทุกคนเดี๋ยวเราไปหาทำเลกันครับทุกคน ทำไมเราไม่เจอไดโนเสาร์ที่มัน ไม่เจอไดโนเสาร์กินเนื้อบ้างอะ
เฮ้ย
ถ้าเราจะจับไอ้พวกนี้เราต้องทำไงถึงจะจับ
เกิดเป็นจีพี่บอล
คือตอนนี้พี่ต้องหาทำเลก่อนเว้ยแต่พี่ต้องวิ่งเข้าไปในป่า แล้วเราก็หาที่
กำลัง จับเต่าดิ เต่า จับเต่าเหรอ
จับเต่าได้ปะ
มันว่ายน้ำอยู่เต่ามันจะว่ายน้ำ เขารู้จักไหมโลก
ไม่อะ
เต่าว่ายน้ำเร็ว
ตายเลยเหรอ
ใช่
เฮ้ย หายละ
รอมันเรียบร้อยตาย
วิ
ก็มาฆ่างูได้ไง ตายได้ไง